ก็เป็นทีมงานของเจ้าหน้าที่หน่วยกู้เรือนะคะ จุดบ้านป้อมนะคะท่านผู้ชมหมู่3นะคะ อันนี้หมู่3นะคะ ฝั่งตรงข้ามก็เป็นหมู่บ้านของ ตำบลภูเขาทองนะคะท่านผู้ชม อันนี้ก็ ทาง เรือเครนก็เริ่มทำงานอยู่นะคะท่านผู้ชมเขาก็จะทำอย่างไรก่อนมั่ง เดี๋ยวเราก็มาคอยดูกันนะคะตุ้มก็ มาถึงก็ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมชมเลยนะคะ ว่าตอนนี้เรือเครน ตุ้มก็ถ่ายตามมาตั้งแต่ที่ก็วิ่งผ่านวัดพนัญเชิงแล้วท่านผู้ชมขบวนเรือจนนี้ปล่อยคลิปไปแล้วนะคะ